สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ วันนี้พวกเรากลับมาพร้อมกับหิมะตกนะคะ อู้ยวันนี้หิมะตก ถือว่าเป็นหิมะรอบแรกของเดนมาร์กเลยก็ว่าได้นะที่ตกเยอะขนาดนี้นะพี่น้องที่ผ่านมาหน้าหนาวตลอดทั้งเดือน พฤศจิกาแล้วก็ธันวามกราไม่มีเลยมาตกช่วงเดือนกุมภานี่นะคะ เด็กๆก็เลยได้โอกาสนี่ออกมาปั้นหิมะกันเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง นี่ โดยการเอาถ้วยนะคะ สูตรใหม่ก็คือต้องปั้นใส่ถ้วยแล้วก็หมุนแบบนี้ <laughs> น้องพลอยทำไม่ได้ พี่ย่าทำยังไง นี่หมุนอย่างนี้เลย กลมมากเลยนี่เห็นไหม
Mm.
ไอ้แอนยาไอเดียดี good idea
Se, mor.
แล้วก็แล้วจะทำยังไงต่อไป
Hvad?
แล้วทำยังไงต่อไปแล้วนุ
Det ved jeg ikke.
Skal du lave stor?
Vi skal lave snemand.
Ja, og så skal jeg rulle det.
โอ้ยเนาะ เกลี่ยกันเกลี่ยกันไปเลยนะคะ นั่งเกลี่ยนอนเกลี่ยกันไปเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ปิด ภาคเรียนฤดูหนาวนะคะหนึ่งอาทิตย์ เด็กๆเขาก็ได้หยุดสามวัน เพราะว่ามนก็ได้หยุดสามวันด้วยนะคะ เพราะว่าต้องไปทำงานเสาร์อาทิตย์นี้
Jeg låner din skål, Anja.
Her.
เนาะเอานี่เอาเอาเอาถ้วยพี่ อู้หนาว จริงๆบรรยากาศติดลบแต่ วันนี้เป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีลมมันก็เลยไม่ค่อยหนาวเท่ากับ ทุกๆวัน
Ah, jeg får lige skole.
อ้าทำไมเปียกอะโลก
Ja, der er lige sådan.
<coughs> ดูไฟอาทำ ไฟจะทำได้ไหมนะ อย่างนั้นเหรอ
Mm.
เออ ทำยังไงต่อโอ้มันหมุนได้จริงๆเลย ง่ายมากเลยเอ้าทำไมมันได้ครึ่งเดียวล่ะลูกว่าฟาเดคุณเฮล
Fordi.
ทำไมอ่ะ
Og så tager hun det en, en mere halv, og så tager hun det sammen, og så skal hun bare gøre det rundt.
อ๋อ
Så Freja, den er færdig, og så skal du lave en til halvdel.
แล้วทำยังไงต่อทำไมมันได้ครึ่งเดียวทำไมมันกลมได้ครึ่งเดียว มีวิธีการยังไง ต่อ
Og så lave en til halvdel.
อ๋อแล้วก็ แล้วก็ทำอีกครึ่งหนึ่งทำทีละครึ่งโอ้ยเนาะ ต้องทำทีละครึ่ง <laughs> ไฟชอบไหมลูก
Hvad?
ชอบไหม ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกไหม เอช <laughs> เอาหมุนทีนี้หมุนหมุน เอาหมุน
Hey, hey.
Nu skal du holde op med at.
อืม
Se.
อ่า อย่างนั้น อุ้ยเดี๋ยวแม่พา เดี๋ยวมนจะพาไปดูบรรยากาศรอบบ้านนี่นะคะ เวลาหิมะตกมันจะชอบมากเลยวันนี้ สะดวกพอดีกับที่ว่าเป็นวันหยุดด้วยนะ ก็เลยมีโอกาสได้ชมหิมะรอบบ้านนี่นะคะพี่น้อง <coughs> อุ้ยเห็นไหมข้างในป่ามันก็สวยมากเลยนะถ้าเป็นหิมะ แล้วก็ หิมะเขาก็จะเกาะตามต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้แบบนี้โอ้ ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร ไม่หนาเท่าไหร่ แต่ก็เยอะอยู่พอได้เล่นนะคะ พอให้เด็กๆได้ปั้นหิมะเล่น แล้วก็ถ้าอากาศมัน กลับมาเป็น ไม่ติดลบก็เดี๋ยวมันจะ ก็จะละลาย อุ้ย หนาวจนแข็ง ทู ตรงนี้พี่น้อง โอเค อ่ะ ได้แล้ว เอาออกได้ไหม โอ้เย่ อย่างนั้นเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็จะ ม้วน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 จนเป็นลูกใหญ่เลยนะคะแอนย่าทำครอปใช่ไหม พี่แอนย่าทำหูแล้วเออน้องพยาทำหูแล้วกัน ทำหัว แล้วก็ทำตัว
Mor,
เนี่ย
nu skal vi have en gulerod.
ยามีวีห้าอยู่กูแล้วอุ้ย ลิลลี่วิ่งไปทางนี้เดี๋ยวแม่ไปดูลิลลี่เอายังยัง <laughs> โอ้ย ดู ลิลลี่ก็เล่นหิมะนะคะ ดู ฝั่งนี้ฝาเขาเตรียมถูเขาเตรียม ทำรั้วรอบขอบชิดอีกแล้ว แกจะปลูกสตรอเบอรี่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น สวนตรงนี้ก็เป็นสวนกุหลาบหมดนะคะ พี่น้องเห็นไหม ต้นกุหลาบ มีอยู่กี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าประมาณแปดเก้าต้นนี่นะ ทนหนาว ทนหนาวนะครับ สี่ห้าต้นที่ซื้อมาปลูกเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะกุหลาบไม่ตายนะคะ เขายังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวรอ อากาศดีๆ นี่หนาวขนาดนี้ก็ยังมีดอกไม้ออกดอกนะคะ อันนี้มันเป็นดอก Vintergæk Vintergæk ก็จะออกอดอกช่วงเดือนมกรากุมภานี่ค่ะ เป็นดอกไม้หน้าหนาวนะคะพี่น้อง สวยมากๆ เข้ากับบรรยากาศหนาวๆ แล้วก็เข้ากับบรรยากาศหิมะตกแบบนี้นะคะ มันชอบมากเลย Vintergæk นี่นะ แล้วก็มีดอกไม้อย่างอื่นกำลังเริ่มจะโผล่ออกมาแล้ว เห็นไหมนี่นี่ อันนี้ก็ตรงนี้ก็มีสามหน่อ อันนี้ก็เป็นโพสกลินเยดอกสีเหลืองๆนะคะ นี่เริ่มแตกหน่อออกมาแล้ว